สิชินนะบัญชรชายาสนากตาพุทธาเชตาวามารังสวาหานังจตุสจ้าสพังระสังเยปิวิงสุนาราสภาตันหังการาทยพุทธาอัจวีสตินายกาสาเพปฏิทิตามัยหังมาตะเกเตมุนิสลาสีเสปฏิทิโตามัยหังพุทโธธรรมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสภพคุณาคารโอหะเทเยเมอนุรุโทสาบรีปุโตจักถินีโกนทันโยปิติภาคาสิงโมคลาโนจาวามะเกพักกินีสาวาสาวะเนในหังอาสุงอานันทราหุโลกัสโปจมหานาโมอุภาสุงวามโซตะเก เกสโตปิต okay, si so e so, an ิภาคัสมิงสุริโยว่าปะพังคาโรดิสินโนสิริสัมปันโนโซพิโตมุนิปุงขาโวกุมาระคาสโปเทโรมาเฮสีสิตวาทโกโซไมหังวัเเนนิจังปฏิทาสิปุนาคารโอปุนโนอันคุลิมาโรจาุปาลีนันทศิวลี เทราปานจ่อิเมชาตานลาเตติลกามะมะเสสาสีติมหาเทราวิกิตาชินาสาวกาเอเตสีติมหาเทราชิตวันโตชิโนราาชลันตาศิระเตเชนะอังคามังเคสุสันทิตาพระตังปุระโตอาสิทากิเนเมตาสุตกะงทัชชกังป่าชาวโตอาสิวามีอังคุลิมาละกัง ขันธโมระปริตานจะอตานาติยสุตกังอากาเซชาธนานาสิเซสาปาการสันจิตาชินานานาวรสังยุตาสัตตปาการรังกตาวาตปิตาทาสันชาตาพาหิรัชตุปัทวาอาเซสาวินายังยันตุอนันตชินเตชะสาวาสโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญฉล ชินาปันชารามาชามิวิหารันตังมหิตะเลสัทปาเลเนตุมังสพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุขุโตสุรโคชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโคสังขานุภาเวนะสิตันตารายสัต ธรรมานุภาวปาริโตจารามิชินะปัญชเรติ13บาพาหุงมหากาพาหุงสหสมาพินิมมิตาสาวุธันตังคีเมขาลังอุทิตโคระสาเสนมารังธานาธิธรรมวิทินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชัยามังคลานิ มาราติเรกามาพิชุยิชิตาสามภารติงโครัมปนาระวะกามาขามาถาถายคังคันตีสุทานตาวิทินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาขิลิงคาฉาวรังอัติมาตภูตังทาวกิจากรรมาสานีนะสุทารุนนันตัง เมตามภูเสกบวิธินาชิตาวามุนินโทตันเตชะาสาภวตุเตชยมังคลานิอุกิตาคขา,ขามาติหัตสุทารุนันตังทาวันติโยชะนะปปะทงขุลิมาละวันตัง อิทิพิสังขาตามนโนชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคลานิกตาวานาขตถามุถาราังอีว่าขัพินิยาจินจายาทุกถิว่าจานังชนากายามเชสานเตนะโสมวิธินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชยามังคลานิ สัจจวิหายามติสจกะวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตาปนานังอติาทาธาภูตังปัญญาปฏิปัชาลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะชะภาวุเตชยามังคลานินันโทปะนันทะภูชะคังวิภูทังมหิทิงปุตเตนะเทระภูชเคนะธรรมาปายันโต ยิทูปเทสวิธินาชิตาวามุนินโธท,ทันเตชะสาภาวตุเตชยมังคลานิทุกขาหะชิจิผู้เคนาสุธาถาหทังพรามหมังวิสุทธิชุติมิถริภากาพิธานังยานาคเทนวิธินาชิตาวามุนินโธตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธะชยะมังคละอัฏฐคาทายโยวาจานุทินาทิเนสรารเตมตันทีหิตา,านานเนกะวิวิธานิจุปทวานิโมคังสุขังอธิคเมยยานโรสปัญโย ο, มหาการุนิโกนาโทหิตายาสาปป,ปานินังภูรเรตาวาปารมีสภาปโตสามโพทิมุตามัง เอเตนะสัจาจวะเชนะโหนตุมีฉายมังคาลังชยันโตโพทิยามูเลสักยานางนันที่วัฏานโเอวังตาวังชิวิชโยโหหีชยสุยายมังคะเลอปราชิตาปาลังเกสีเซปเทวิโปคะเรอภิเซเกสภพพุทานังอะคาปโตปะโมทติสุนัตั้งสุมังคะลังสุปาภตตังสุภุติตัง สุขาโนสูมูธโหโตจายุสุยทังสพามาจาลิสุปัทิปัทขินังกายกรรมมังวาจกรรมมังปัทขินังปัทขินางมโนกรรมมาปานิถีเตปัทขินาปัทขินานิกตวานะละพันปัเทปัทขินี ภาวะต e la ุสาพมังคลังละคันตุสาพรเทวตาสาพัทธพุทธานุภาเวนัสธาโสธีพวันตุเตภาวะตุสาพมังฆลังละคันตุสาพเทวตาสาพัฒมานุภาเวนัสธาโสธีพวันตุเตภาวะตุสาพมังคลังละคันตุสาพระเทวตาสาพสังขานุภาเวนัสธาโสธีพวันตุเต 14. ปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปฆเรโพธิฆเรตหิงตหิงตาธรรมธานเนระพวันเตปูชิตาโสทิงกโรนเตทะวิหารมันทะเลเทราจามชานวากาจวิขาวสารามิกาธานปฏิอุปาสกาม คามาจะเทสานิคามาจะอิสาราสปานาปูตาสุขิตาพระวันตุเตชาลาพุชาเยปิจิจะอันถาภสัมภาวะสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานียนิกังธรมมวรังปฏิจเตสัมเพปิทุขสัสกโรโณตุสงขายังธาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมมราจะปุคลา สังโฆโหตุสมโควะอทายา,าจะหิตายาจะอัมเหรักขะตุสัมทรรมโมส,สัมเพปิธรรมะาริโนพุทิทิ้งสัมปาปุเนยามะธรรมเมอาลิยปเวทิเตปสันนาโหตุสัมเพปิปานิโนพุทธศาส,าสนสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุ ปุถิภาวายาสตานังสม,มิทังเนตุเมทานิงมาตาปิตาจะอัตระชังนิจังรักขันตุรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเนราชาโนประชังรักขันตุสพพาภตาสิบห้เทวตาอุยโยชนาราทุกขาปตาจะนิทุกขาพยาปตาจะนิพยา สโสกาปะตาจะนิสโสกาโหนตุสาเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสามปตังปุญญาสามปทังสาเพเทว,วานุโมทันตุสาภสามปฏิเสธิยาทานังทธานตุสาทายสีลังละคันตุสาปตาภาวนาพิรตาโหนตุขชันตุเทวตาคตา สัพเพุทธาภาปรปตาปัจเจกานานจะยังพลังอรหันตานานจ่าเทเชนารักขันพานธามิสาปะโซสิบหกสุมังคลคถาโอนตุสพังสุมังคลังราขันตุสัพรเทวตาสัพพุทธานุภาเวนโสทีโหนตุนิรันตารัง โอนตุสพังสุมังคารังราคันตุสัพพระเทวตาสัพธรรมานุภาเวนโสธีโหนตุนิรันตรงโอนตุสพังสุมังคารังราคันตุสัพระเทวตาสัพสังคานุภาเวนโสธีโหนตุนิรันตรงด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตรพระปะริตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไว้คู68 ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3สิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริจจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทินสาธุ